ต้อนรับเข้าสู่อาเธอร์ฟาร์มตั๊กแตนบ้านตาสวนจ้ะ อันนี้เป็นคอกที่เราจัดสรรขึ้นใหม่
ถ้าซื้อเป็นผ่าผ่าขนาด
อืม
ตาสามสิบสองสามสิบเมตรกว้างสามเมตรมันสิได้สามกงกงขนาดนี้จะได้สามกง
ม้วนหนึ่งแม่นบ่พ่อ
แมนซื้อต้องซื้อเป็นม้วน
อืม ม้วนละหลายบาทปานใดอะ
ม้วนละสองพันเก้าสิบเก้าบาท
อืม
จะซื้อมา
สามกงได้สามกง
จะได้สามกงกงกว้าง
สองพัน
ความสูงเมตรห้าสิบความกว้างเมตรห้าสิบยาวสี่เมตร
อืม
จะได้สามกง
สองพันไปตีกลมๆแต่ผ่าสิได้สามกง
เออแล้วก็พื้นพื้นตัวนี้มวนละสามร้อย
อันนี้ก็สิเป็นพลาสติกเนาะพ่อ
สามร้อยกว่าบาท แมน
นี่เป็นพลาสติก
เป็นตะข่ายตะข่ายพลาสติก
ห้องห้องไอ้ฐานไว้
ม้วนละสามร้อยกว่าบาทก็จะได้สามสิบเมตร
อืม
สามร้อยกว่าบาทได้สามสิบเมตร
อันนี้ก็เป็นเหล็กเด้จ้าบ่แม่นไม้เด้นี่นี่ อันโครงสร้างนี่ก็เป็นเหล็ก
นี่เลย เหลือเส้นละสี่สิบเส้นละร้อยสี่สิบห้าบาท ไอ้เหล็กดำเหล็กดำเหล็กโค้งเทิงอะโค้งเทิงไอ้เส้นละเก้าสิบบาท ไอ้เหล็กแปรเหล็กเส้นเส้นละหกสิบบาทอย่างสูงบ่เกินนี้อันเอาใส่เหล็กแปรกับเส้นละห้าสิบบาทเส้นหนึ่งหกเมตร
สามกงสามกงนี่ได้สามกงนี่ลงทุนประมาณห้าพันแม่นบ่พ่อ ประมาณห้าพันบ่สามกง
อาจสิไกลอยู่เพราะว่า
ไกลมานิดหน่อย
อืมอาจจะไกลนิดหน่อยอยู่
อืมคันผู้ใดอยากได้กรงแบบนี้ติดต่อตาสวนเด้อจ้าตาสวนรับเฮ็ดกรงละพันห้า
กูมาตรฐาน
คันผู้ใดอยากได้แบบนี้สันดอกว่า มาตรฐานแน่นอน เบิ่งขาตั้งรถน่ะเป็นคือตั้งตู้สแตนเลสนี่แหละจ้ากันมดกันมด
มา ต้องต้องมาเบิ่งก่อน
กันมดจ้า
ต้องมาเบิ่งก่อน คันสนใจก็จัง
อืม สนใจก็
เออจังว่ากัน
มาติดต่อตาสวนได้ แต่ว่าลงทุนต้องลงทุนเองเด้ออันพันห้าบ่แม่นว่าอันซื้อให้ครบเซตเฮ็ดให้เด้อจ้าแบบว่า อันนี้ค่าค่าทำค่าเฮ็ดอย่างเดียวค่าแรงอย่างเดียวเด้อจ้าพันห้านี่
ขาเรียก มันก็สิหนักอยู่กับหนีผาพุ่นละ
มันก็หลายอย่างเนาะทั้งหยิบผ้าทั้งเชื่อม
ผ้านี่หยิบเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผ้าบ่แม่นขึ้นไปโค้งนำหลังคาเด้ผ้านี่เป็นสี่เหลี่ยม
ผ้าเป็นสี่เหลี่ยมทั้งเทิง
เป็นสี่เหลี่ยม
อืมผ้าเป็นสี่เหลี่ยมทั้งทั้งเทิงก็เฮ็ดไว้ให้มันโค้งอันเทื่อฝนตกฝนตกมันก็จั่งสิบ่ได้นี่ลงเนาะพ่อ
เป็นกรอบสี่เหลี่ยม แม่น ไอ้รับประกันน้ำขัง
อืม
น้ำบ่มีขังหลังคาแต่ว่าเฮ็ดแล้วต้องใส่ผ้ายางนะครับนะครับผ้ายางผ้ายางเป็นตัวกันฝนถ้าหน้าแล้งเราเอาออกก็ได้เอาออกไปเก็บไว้ก็ได้มันจั่งบ่กรอบ
อืม
ถ้าหน้านี้หน้าหนาวนี่บ่ต้องเอาออกเลยคือว่ามันบางทีเราสิได้เอาไข่เข้าไปอบในนี้ผ้ายางมันก็สิเอา
แต่สวนเฮ็ดเป็นมาตรฐานจ้า
ครับเฮ็ดยังไง เฮ็ดยังไง มันมีปัญหาหยังอ่ะ ปรึกษาผมผมก็แนะนำได้ เพราะผมเลี้ยงมาสองสามหุ่นแล้วได้ผลมัด
<laughs> อืมอีกสองกรงหุ่น อีกสองกรงอยู่ทางพุ่น
ไข่ไข่ไข่ผมก็พอเองอ่ะคือประสบความสำเร็จอยู่การในการเลี้ยง
ตอนนี้มีคอกใหญ่อยู่ประมาณสี่คอกหกคอกเนาะอีกพออีกคอกอีกสองคอกอยู่ไสเกาะ
พูนมันใส่
<laughs> อีกสองคอกอยู่พูนจ้ะฝากไปพุ่นละ
ยังบ่ทันเอาผ้าไปใส่เดี๋ยวผมจะไปซื้อพยาง
อันนี้สองคอก อันนี้สองคอกฝากไปพุ่นอีกสองคอกจ้ะ
อยู่ในป่ากล้วยมันก็มี
มีอยู่ <laughs> อยู่ในป่ากล้วย
คอกไง คอกไงในป่ากล้วยสองคอก
<laughs>
อันนี้คอกเทศบาลให้เนี่ย
นี่คอกเทศบาลให้
ผมได้มาเมื่อวานนี่บัดนี้ผมว่าพิธีกรเขาว่า ไอ้เลี้ยงขีดหนึ่งตามที่ผมเคยเลี้ยงอะขีดหนึ่งที่เพิ่นให้น่ะผมว่ามันเล็กไปผมก็เลยมาขยายออกอีกเครื่องต่อเครื่อง มันเลยเป็นเมตรห้าสิบ สูงเมตรหนึ่งกว้างเมตรห้าสิบ กระทืบมันนี่มันจะเหมาะกับสำหรับขีดหนึ่งบ่แออัดเพราะว่าผมเลี้ยงมาแล้วผมว่ากรงน้อยนี่โอ้บ่ดีแออัด แออัดคัก
แย่งกันกินเหยื่อโพดกรงน้อยขีดหนึ่ง
บัดนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนเอาไปน่ะเพื่อนเพิ่นเห็นผมขยายน่ะเพิ่นก็เฮ็ดนำผมหลายคนอยู่ เพราะว่าเพิ่นว่ามันกว้างดีกว่าแคบ
<laughs>
กว้างดีกว่าแคบ
บ่ทันได้แล้วเย็บผ้าแล้วไปนี่พ่อ
มันมันแคบเกิน ผ้าก็เย็บแล้วแล้วเหลือแต่สิปลูกใส่ ผ้าผมปลูกใส่แล้วผมก็เอาตะไคร้ไอ้ที่มันเหลืออยู่น่ะผมก็เลยมาปู ใส่ตุงจักสองอันผมก็จะตะไคร้ปูแมน
ตะข่ายพลาสติก ตะข่ายพลาสติกมาปูพื้น
แมน นั่นแหละครับโอเคเลย
แบบนี้ก็ง่ายๆคือกันล่ะจ้านี่แบบนี้ก็ได้ผู้ใด
ง่ายอันนี้ อันนี้ง่ายครับ
ดีไซน์แบบใดก็ง่ายคือกัน อันนี้ก็ง่าย อันนี้เป็นเทศบาลเพิ่นให้มาจ้า
เพิ่นออกแบบให้ง่ายครับอยู่ เทศบาลเพิ่นออกแบบให้ง่ายครับอยู่
อืมเพิ่นออกแบบ
แต่ว่าตีตีแต่ว่ามันจากน้อยผมเลยมาขยายไหมให้มันกว้าง
ง่ายๆเลย <laughs> เพิ่นให้ตั๊กแตนมาไอ้ขีดหนึ่ง
ธุรกิจ
เป็นโครงการของเทศบาลจ้าดีอยู่
ต้องการ เทศบาลเพิ่น
ไทบ้านเราก็ได้หลายคนอยู่จ้าไปลงชื่อเอา
เทศบาลเพิ่นส่งเสริมให้ประชากรเลี้ยง หารายได้เสริม เพิ่นให้หลายคนอยู่ เก้าสิบกล่องเวลาสิบสามหมู่บ้านได้เก้าสิบกล่อง กล่องละขีด
เลี้ยงตั๊กแตนว่ายากแล้วหาหญ้าให้ตั๊กแตนยากกว่า
แต่ว่าคันบ่ได้คันผู้ใดบ่มีหญ้าเนี่ยบ่แนะนำให้เลี้ยง เดี๋ยวผัวกับเมียสิผิดกัน
<laughs> คือเรียนนี่ล่ะติ
แต่ผัวกับเมียสิผิดกันคันบ่มีหญ้าตั๊กแตนอย่าจะเฝ้าเลี้ยง ไปปลูกหญ้าซะก่อน
<laughs>